กลุ่มธุรกิจโรงแรมขนาดใหญ่ในแถบสแกนดิเนเวียนะครับที่มีโรงแรมและมีสาขามากกว่า สองร้อย สาขา เจอปัญหาใหญ่ครับ โดน Ransomware เข้าถล่มแล้วก็ยึดครองไฟล์เป็นจำนวนมากนะครับ ต้องไปเสียเงินเรียกค่าไถ่ เรามาดูวิธีการแก้ปัญหา Ransomware ของกลุ่มนี้กันดูครับ ก่อนที่จะอ่านข่าวนี้ต้องถามก่อนว่าทุกคนรู้จัก Ransomware ใช่ไหมครับ ถ้าไม่รู้จักผมจะอธิบายสั้นๆคร่าวๆ จะได้ไปเร็วๆ Ransomware คือไวรัสชนิดหนึ่งที่เข้าไปติดในเครื่อง แล้วมันใช้การเข้ารหัสไฟล์ในระดับ สองร้อยห้าสิบหก บิต encrypt ไฟล์นั้น ล็อกไฟล์ไว้ทำให้เราไม่สามารถใช้งานไฟล์นั้นได้ ถ้าเราอยากจะปลดล็อกเราต้องไปซื้อบิตคอยน์เอามาส่งให้คนเจ้าของไฟล์ เพื่อที่จะเอากุญแจมาไขล็อกเรา แล้วเราถึงจะใช้งานไฟล์ได้ตามปกตินะครับ Ransomware เป็นแบบนี้ เวลาใครโดนมีอยู่สองทางเลือก หนึ่งคือคุณต้องจ่ายเงินเพื่อที่จะไปเอากุญแจมาถอดล็อกไฟล์ ถ้าคุณอยากได้ไฟล์นั้นมาก แต่ถ้าคุณมี backup อยู่แล้วนะครับ วิธีแก้ของ Ransomware คือต้อง backup แล้ว backup ส่วนที่ backup เนี่ยต้องออฟไลน์ด้วยนะฮะ ไม่งั้นถ้าอยู่ในวง network เดียวกันก็โดนอยู่ดี backup ก็โดนด้วย ซึ่งไม่ได้ประโยชน์อะไรเลย <laughs> นะฮะ ถ้าคุณมี backup คุณก็ไม่ต้องไปจ่ายเงินเขา แล้วคุณก็ล้างเครื่องนั้นทิ้งเลย แล้วก็เอา backup มาลงใช่ไหมฮะ นั่นคือวิธีแก้ Ransomware แต่วิธีแก้ที่กลุ่มโรงแรม เป็นชื่อว่า Nordic Choice Hotel นะฮะ อันนี้เป็นกลุ่ม chain ขนาดใหญ่เลย มีโรงแรมอยู่ในเครือทั้งหมด สองร้อย สาขา มีเครื่องคอมพิวเตอร์มากกว่า สองพัน เครื่อง เขาโดน Ransomware โจมตีปุ๊บ สิ่งที่เขาทำคือเปลี่ยนไม่เหมือนคนอื่น คนอื่นอย่างมากก็จ่ายเงิน เอาไฟล์ออก เอากุญแจมาไข เอาไฟล์ออก เอาไปใช้งาน เสร็จแล้วทุกอย่างก็เหมือนเดิมทำต่อไป รอวันว่าวันข้างหน้าวันไหนคุณจะมาติด Ransomware อีก แต่บริษัทเหล่านี้บอก เฮ้ย เราติดครั้งนี้เราก็แก้ไขตัวเองไปเลย แล้วเราจะได้ไม่ต้องติดอีก คือเป็นการแก้ปัญหาแบบถาวรเลย เขาบอกว่าเขาเปลี่ยน พี ซี เครื่องคอมพิวเตอร์ที่เขาใช้งานกว่า สองพัน เครื่อง จากระบบ Windows นะครับ เปลี่ยนเลย เปลี่ยนเป็น ChromeOS เลย เพราะว่าเครื่อง Windows ที่ใช้อยู่เนี่ย เครื่อง พี ซี ที่ใช้อยู่ บางเครื่องก็เป็นสเปคเก่าใช้มาหลายปี ใช่ไหมฮะ แล้วการเปลี่ยนเป็น ChromeOS ของเขาคือการย้ายทุกอย่างขึ้นคลาวด์หมด ChromeOS ก็คือเครื่องคอมพิวเตอร์เปล่าๆ ไม่ต้องมีสเปคสูง สามารถรันเบราว์เซอร์ได้แค่นั้นพอ ทุกอย่างอยู่บนนั้นหมด อยู่บนคลาวด์ งานที่ทำก็เก็บบนคลาวด์ ซึ่งบริษัท chain เหล่านี้เขาเป็นบริษัทใหญ่ๆ ใช่ไหมครับ เขาก็สามารถไปเช่าระบบคลาวด์ขนาดใหญ่ ที่จะดูแลไฟล์ของเขาได้ ระบบคลาวด์ขนาดใหญ่มันก็จะมีลักษณะเป็น Data Management นะครับ สามารถจัดการไฟล์และดูแลแล้วก็ back อง backup กันได้ แล้วระบบคลาวด์ส่วนใหญ่เนี่ยไม่ค่อยติด Ransomware เพราะว่าระบบคลาวด์ที่เป็นระบบ service ใหญ่ๆเนี่ยฮะเขาจะมีวิธีการปกป้องซอฟต์แวร์ของเขา ยกตัวอย่างอย่างตัวหนึ่งก็คือ เอช พี อี Hewlett Packard Enterprise นะครับ ตัว Cohesity ตัวนี้ผมกำลังจะทำคลิปรีวิวเร็วๆนี้เดี๋ยวรอดูรายละเอียดดูนะครับ อย่าง Cohesity เนี่ยเขามีระบบที่สามารถป้องกัน Ransomware ได้แบบ สาม สาม step เลยนะ หนึ่ง คือ prevent สอง คือ detection แล้วก็ response prevent คือตัวตัวมันเองเนี่ยระบบคลาวด์เนี่ยมันจะมีระบบคอยสอดส่อง พฤติกรรมของไฟล์ชนิดต่างๆ ปกติแล้ว Ransomware เวลาเข้ามาในระบบนี้เข้ามาปั๊บมันจะใช้เวลาแค่ประมาณ สองถึงสาม นาที หรือไม่เกิน ห้า นาที ในการที่มันจะเข้าครอบงำไฟล์ทั้งหมดที่มีอยู่ในระบบ ระบบ Data Management อย่าง Cohesity เนี่ยเขาจะเก่งตรงที่ว่าเขาสามารถ detect การเปลี่ยนไปของไฟล์แต่ละไฟล์ ได้ตั้งแต่ต้น สมมุติมีไฟล์กลุ่มหนึ่งเริ่มกำลังแปลงร่างโดนกลายเป็น Ransomware โดนล็อก เขาจะเข้าไปหยุดการกระทำชิ้นนั้นได้ทัน แล้วไฟล์ที่โดนล็อกอยู่เนี่ยก็ delete แค่ทั้งไฟล์ คือจะไม่โดนทั้งหมด อันนี้คือ prevent นะฮะ พอ detect เจอก็ป้องกัน แล้วส่วนที่เหลือก็สามารถจัดการไฟล์ทั้งหมด ลบทิ้งไป ไฟล์ที่โดนล็อกแล้วลบทิ้งไป แล้วระบบคลาวด์แบบนี้เขาจะมีการ snapshot อยู่แล้ว snapshot แทบทุกวัน แล้วมีการ snapshot แบบเอาไปไว้อีกที่หนึ่งย้ายไปอยู่อีก site หนึ่งได้ด้วยเพื่อป้องกัน Ransomware จริงๆ คือระบบถูกออกแบบมาเพื่อป้องกัน Ransomware เลยแหละ พอเราโดนส่วนเดียวนิดเดียวเราสามารถแก้ไขได้ทัน เสร็จแล้วเราก็เอาไฟล์นี้ออกแล้วก็แทนที่ด้วย backup อันเดิม หรือไปเอา backup ที่อยู่อีก site หนึ่งมาใส่ได้นะครับ นี่คือระบบใหญ่ๆ ที่สามารถทำได้ขนาดนี้ แต่ถ้าคุณเป็นระบบเล็กๆ คุณจะทำแบบนี้ไม่ได้ คุณก็ต้องมีระบบ backup แล้วคุณก็ต้องย้าย backup คุณไปไว้ออฟไลน์ที่อื่น ถึงจะรอดปลอดภัยจาก Ransomware นะฮะ งานนี้ก็ดูเหมือนว่าสิ่งที่ทาง Nordic Choice Hotel ทำเนี่ย เฮ้ย มันกระตุ้นความสนใจจากคนอื่นนะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ อันดับแรกงานของเขาส่วนใหญ่เป็นงาน service เครื่องคอมพิวเตอร์ส่วนใหญ่ก็เก็บบันทึกข้อมูลลูกค้าเรียกมา register ใส่ข้อมูลใหม่อัปเดต เฮ้ยทำบน ChromeOS หรือ Cloud โอ เอส ก็ทำได้นี่ ใช่ไหมฮะ เขาเลือกใช้เป็นระบบที่เรียกว่า Cloud Ready ของบริษัท Neverware นะฮะ Neverware นี่อยู่ในเครือสังกัดของ Google แล้วทุกวันนี้นะครับ ก็ทุกอย่างมันจะอยู่บนคลาวด์หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลฐานข้อมูลลูกค้า แล้วก็มีระบบป้องกัน Ransomware มันก็เลยทำให้หลายคนทึ่งเรื่องของการเปลี่ยนแปลงแบบไม่เคยมีใครทำมาก่อน แล้วเขาบอกว่าทั้งหมดเนี้ย สองพัน เครื่องเนี่ยใช้เวลาเปลี่ยนถ่ายระบบแค่ สี่สิบแปด ชั่วโมง แต่น่าจะต้องใช้เวลาประมาณ สอง เดือนกว่าพนักงานจะเข้าใจระบบใหม่ทั้งหมด พนักงานจะงง เออเฮ้ยการเปลี่ยนแบบนี้เนี่ย หลายคนบอกว่าวิ่งทำเสร็จเร็วมาก คือลบทิ้งทั้งหมดนะ ทิ้ง Windows ทั้งหมดเลย แล้วก็ลงเป็น Cloud Ready ตัวนี้ สองพัน เครื่องเสร็จภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมง ถือเป็นสถิติโลกเลยนะ <laughs> เออ สุดยอด ก็เลยเอามาเล่าให้ฟังครับว่า หรือในอนาคตเราอาจจะหนีกันไปแบบนี้ แต่จริงๆ คือมันใช้ได้ไม่ทุกกรณี งานบริการอย่างโรงแรมเนี่ย มันไม่ได้ใช้แอปพลิเคชันอะไรมาก ก็ทำงานอยู่ในแอปพลิเคชันเดียวหลักๆซะส่วนใหญ่ ถ้าเป็นคนทั่วไปเรายังต้องพึ่งพาแอปพลิเคชันอื่นอยู่ ซึ่ง Cloud โอ เอส หรือ ChromeOS เนี่ยมันยัง support เราไม่ได้นะครับ อาจจะทำได้แต่ได้ไม่เต็มที่ เรายังต้องพึ่งพาความแรงประสิทธิภาพ performance ของฮาร์ดแวร์อยู่ เราไม่ได้ต้องการแค่จอเน็ตเบราว์เซอร์คีย์บอร์ดเมาส์เราไม่ได้ต้องการแค่นั้น ถ้าคุณต้องการแค่นั้น คุณก็หนีไปอย่างนั้นได้นะครับ ก็ระมัดระวังกันด้วยครับ เรื่องของ Ransomware นะครับ จะรายเล็กรายใหญ่โดนแล้วเนี่ยก็โอ้โห แล้วส่วนใหญ่ Ransomware เนี่ยจะระบาดหนักตอนไหนรู้ไหม อันนี้ผมได้ข้อมูลมานะครับ เขาบอกว่าเวลาราคาของ บี ที ซี อ่ะ Bitcoin อ่ะ ถ้า Bitcoin ราคามันร่วงเมื่อไหร่นะ ทั่วโลกเลย จะมีการปล่อย Ransomware ออกมาเยอะมาก ซึ่งไม่รู้ใครปล่อย เราลองคิดดูง่ายๆว่าใครปล่อย Bitcoin ราคาร่วง ถ้าผมคิดเอาเองแบบคนเห็นแก่ตัวนะ แบบใส่ร้ายคนอื่นเลยอะ ผมว่าไอ้คนที่ถือ Bitcoin เยอะๆ <laughs> มันต้องเป็นคนปล่อย Ransomware เพราะอะไร มันจะได้กระตุ้นให้มีการเรียกค่าไถ่ เรียกค่าไถ่แล้วก็ต้องไปซื้อ Bitcoin เพื่อที่จะมาจ่ายค่าเรียกค่าไถ่ พอมีคนมาซื้อ Bitcoin เยอะๆ ราคาของ Bitcoin มันจะกลับขึ้นมา อ่า อันนี้คิดแบบแบบร้ายๆเลยอะนะฮะ แสดงว่าคนที่ปล่อยอ่ะอาจจะเป็นคนที่ถือ Bitcoin เยอะๆ แล้วการปล่อย Ransomware มันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ จะบอกให้ครับทุกวันนี้นะครับ ในตลาดมืดนะครับ Ransomware เนี่ยมีขายเยอะแยะเลย สมมุติว่าราคากลางๆนะแบบตัวที่แบบว่าไม่ได้มีประสิทธิภาพมาก สมมติเขาขายกันอยู่ สองพัน เหรียญ ใครก็ได้สามารถไปซื้อ Ransomware มาในราคา สองพัน เหรียญ เสร็จแล้วคุณก็เอามาปล่อยเรียกค่าไถ่ ใครโดนล็อกก็ต้องเรียกค่าไถ่คนละ สามร้อย ดอลลาร์ ยู เอส คุณก็เก็บกำไรเอาจากจากเงินที่คุณไปลงทุนมา บางคนบอกไม่มีเงินลงทุน ไม่มีเงิน สองพัน เหรียญ อยากปล่อย Ransomware ทำได้ไหม ทำได้ เขามีระบบ profit sharing โอ้โหเดี๋ยวนี้มันพัฒนาไปถึงขั้นนี้แล้ว คือไอ้คนเขียน Ransomware บอก อ๋อ น้องน้องน้องไม่มีเงินซื้อ สองพัน เหรียญใช่ไหม ได้ น้องเอาไปฟรีๆเลย แล้วน้องเอาไปปล่อย พอมีคนติดโดนล็อก จ่ายเงินเรียกค่าไถ่มา น้องเอาเงินที่ได้จากการเรียกค่าไถ่เนี่ยมาแบ่งกับพี่ แล้วเดี๋ยวพี่จะให้กุญแจไปปลดล็อก มีระบบแบ่งปันผลกำไรไม่ต้องซื้อไม่ต้องผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบเดือน เดี๋ยวนี้เขาทำกันถึงเพียงนี้แล้วครับเพราะฉะนั้นถึงบอกว่า Ransomware มันแพร่กระจายกันได้ง่ายมากแล้วมีขายตามตลาดมืดเลยเออนะฮะแต่เล่าให้ฟังอย่างเงี้ยอย่าไปทำนะทำแล้วมันบาปแล้วถ้าโดนจับอ่ะคือคนที่ไปปล่อยอ่ะกับไอ้คนเขียน Ransomware ไอเนี่ยฉลาดสุดเวลาคนซื้อไปหรือเอาไปทำเป็นแบบส่วนแบ่งกันก็ดี เอาไปปล่อยเนี่ยเวลาโดนสืบสาวราวเรื่องมาเนี่ยคนติดคุกคือคนปล่อย ไอ้คนเขียนโปรแกรมมันก็อยู่เฉยๆมันเหมือนคนที่ทำมีดคนที่เปิดร้านขายปืน นะไม่มีความผิดเพราะอะไรคนที่ผิดคือคนที่ซื้อมีดไปแทงคนคนที่ผิดคือคนที่ซื้อปืนไปยิงคนไปทำร้ายคน คนทำมีดคนทำปืนไม่ผิด เพราะฉะนั้น คิดดีๆถ้าคุณจะเป็นคนปล่อย Ransomware คิดดีๆนะฮะความซวยอาจจะมาเยือนคุณได้
ล้ำหน้าโชว์